ก็เนี่ยพี่ที่ผมทำทุกวันเนี้ย ก็อยากให้เขามีความสุข
สวัสดีครับโกเมนนะครับก็มาจากเรื่องหนังรักนะฮะวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาดูหนังรักเรื่องนี้กันนะครับวันที่สองเดือนสองที่จะถึงนี้นะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องขอบอกว่ามีหลายคู่มากๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าหลายๆมุมมองแห่งความรักนะฮะทั้งแบบวัยที่แบบว่าแต่งงานกันไปแล้วจนมีลูกแล้วเนี่ยความรักของเขาเป็นยังไงวัยที่แบบว่ากำลังจะแต่งงานซึ่งเป็นคู่ของผมนะฮะความรักของเขาจะเป็นยังไงรวมถึงแบบวัยที่แบบเพื่อนรักกันวัยที่แบบว่า จะรักกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ จิ๊บเบญจณัฐอักษรนันท์นะคะ วันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปรักกันทุกโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องรัก An Ordinary Love Story ค่ะ
สวัสดีครับแพนสุรเกียรติบุญนาคนะครับรับบทเป็นกายครับในภาพยนตร์เรื่องรักครับแพนอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูภาพยนตร์เรื่องรักนี้เพราะนี่ก็ใกล้ถึงเดือนแห่งความรักแล้วสำหรับคนที่ตามหาความรัก หรืออยากมีชีวิตคู่ที่ดำเนินไปอย่างดีนะครับลองมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับรับรองครับเพื่อนๆจะรู้ถึงความหมายของคำว่ารักอย่างแน่นอนครับ
ว่างๆอ่ะสอนเราทำอาหารหน่อยดิ อยากทำเป็นบ้าง
ก็ใครนะครับผมที่อยากจะรู้จักความรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรืออยากจะรู้จักมุมมองความรักของนักแสดงอย่างอวบอ้วนหรือใครก็ตามนะครับผมก็มาติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมวันที่สองกุมภาพันธ์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามข้อมูลกิจกรรมต่างๆนะครับผมใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช เลิฟออร์ดินารีสตอรี่ นะครับผมได้นะครับผม
มาดูกันเยอะๆนะคะ
เป็นเพราะว่ารัก